สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการที่จะทำให้ท่านผู้ชมและเรามีความใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นนะครับ ง่ายๆครับ เพียงแค่ท่านส่งคำถามที่ท่านต้องการให้เรานำมาออกอากาศ มายังอีเมล address ที่ปรากฏอยู่หน้าจอโทรทัศน์นี้แล้วครับ รับรองได้เลยว่าคำถามของท่านจะถูกนำมาพูดคุยในรายการอย่างแน่นอน และแขกรับเชิญคนพิเศษของเราในวันนี้ ก็คือท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีคำถามที่ออกแนวน่ารักน่ารักนิดนึงนะคุณหมอ
ค่ะ
น่าจะเป็นนักธุรกิจผู้หญิงนะครับเขาเขาส่งอีเมลมาถามเขาบอกว่าคุณหมอคะดิฉันตอนนี้กำลังเป็นโรคแพ้ราคา คือหมายความว่าเห็นที่ไหนเขาจัดรายการจัดโปรโมชั่นรายการ
แพ้คำว่าเซลล์
แพ้คำว่าเซลล์เนี่ย คือรู้สึกว่าจะอยากได้ของที่เขาจัดรายการร่วมโปรโมชั่นเนี่ยอยู่ตลอดเวลา จนทำให้ช่วงหลังๆเนี่ยบางทีก็ซื้อของที่ตัวเองไม่ได้อยากจะได้จริงๆ แต่เห็นเขาลดราคา ก็เลยเสียดายก็เลยไปซื้อ ก็ส่งผลให้อาจจะมีการใช้เงินเกินตัวโดยการใช้บัตรเครดิตนะครับเขาก็บอกว่าคุณหมอพอจะมีคำแนะนำไหมวิธีการสกัดกั้นกิเลสหรือสกัดกั้นความอยากของตัวเอง ดิฉันรู้นะคะว่าการเอาเงินอนาคตมาใช้เป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่ไม่รู้จะทำยังไงเพราะหยุดตัวเองไม่ได้สักทีฮะ
ถามวิธีหยุดกิเลสเนี่ยแหมมันลึกซึ้งมากนะคะวิธีแรกคือวิธีการทำให้ตัวเราเนี่ยไม่ซื้อของมากเหมือนอย่างที่เคยซื้อ
ครับ อืม
หรือซื้อของที่ไม่จำเป็นนั่นคือดับกิเลสอย่างที่คุณว่า
ครับ
กับวิธีที่สองเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเรายังมีกิเลสแล้วเราดับมันไม่ได้ก็คือเราต้องหาเงินที่มากขึ้น เพื่อทำให้กิเลสเนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจให้เราเนี่ยหารายได้ที่มากขึ้น
อืม
เพื่อจะได้มีโอกาสนำรายได้นั้นมาซื้อของที่เราอยากได้นะคะ
ครับ
มาดูในเวที่หนึ่งก่อนค่ะนะคะ บางทีเนี่ยการที่เราใช้เงินเกินตัวโดยที่ยังไม่มีรายได้ที่มากก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะคะแต่กิเลสหรือความอยากได้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้แต่ละค่ายที่ทำการตลาดกันเขาต้องสู้กันเต็มที่นะคะ
ครับ
เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยตัดสินใจควักกระเป๋าซื้อสินค้าของเขา
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้แนะนำลองเอาวิธีง่ายๆนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีที่หมอเคยได้รับรู้จากการที่ตัวเองก็เป็นคนชอบช้อปปิ้งเหมือนกันค่ะอาจารย์เอกนะคะ
ครับ
เวลาที่ไปต่างประเทศก็ดีหรือว่าไปไหนก็ดีเนี่ยบางทีเนี่ยพานักธุรกิจของเราไปเที่ยวก็จะมีสัก สามสี่ ชั่วโมงที่ไกด์เขาปล่อยให้เราไปช้อปปิ้ง
ครับ
ตัวเองก็มีความรู้สึกว่าทำงานหนักมากเลยกดดันมากเลย พอไปเจอร้านเสื้อผ้าก็จะซื้อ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 บางทีก็ชอบซื้อ ที่ที่ยอดฮิตคือซื้อกระเป๋าซื้อรองเท้ากับซื้อเสื้อผ้าแบบผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะทีนี้กิเลสเนี่ยมันถูกติงโดยเด็กที่บ้าน
ครับ ครับ
นะคะเด็กที่บ้านเขาเล่าเขาบอกว่าคุณหมอคะก่อนที่คุณหมอจะไปเมืองนอกแต่ละครั้งเนี่ยหนูอยากให้คุณหมอเนี่ยเปิดดูตู้เสื้อผ้าของคุณหมอให้หมด
อา
ว่าตอนนี้คุณหมอมีอะไรแล้วบ้าง
ครับ
เปิดดูตู้กระเป๋าว่าคุณหมอเนี่ยมีอะไรแล้วบ้างเผื่อว่าคุณหมออาจจะซื้อคล้ายๆกับที่คุณหมอมีอยู่แล้วก็ว่าได้นะคะ
อืม
แล้วหมอก็เลยลองทำตามที่เขาพูดเออจริงนะบางทีเนี่ยเราเนี่ยชอบซื้อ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 ไปบางตัวก็ใช้หนเดียวใช้สองหนแล้วเราก็ลืมมันไปถึงเวลาไปซื้อเราก็ไปซื้อมาอีกพอใช้วิธีของน้องคนนี้เนี่ยก็คือว่าพอเปิดไปปุ๊บดูเอ้ยอันนี้เราก็ลืมไปว่าเรามีแล้วนี่เราก็ลืมไปว่าเราซื้อมาแล้ว
ครับ ครับ ครับ
แล้วเราก็จะหยุดตัวเองได้ไม่ซื้อมากเท่าเดิมลองใช้ดูนะคะนี่เป็นวิธีหนึ่งนะคะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีของบางอย่างเนี่ยมันมากเกินไปจากที่คนคนหนึ่งจะใช้หรือเปล่า
ครับ ครับ
นะคะนี่เป็นนิสัยของผู้หญิงส่วนใหญ่
ครับ
กับวิธีที่สองที่หมอจะพูดกับนักธุรกิจว่าถ้าเรายังมีความสุขกับการซื้อของหรือเรายังมีกิเลสบ้างเนี่ยบางทีถ้ากิเลสนั้นมันไม่ได้ร้ายหรือรุนแรงเกินไปก็ไม่เป็นไรนะ
ครับ
กิเลสกลับเป็นแรงบันดาลใจให้เราสู้ชีวิตมากกว่านะคะบางคนอยากมีรถก็ลุกขึ้นมาทำงานอย่างในกิฟฟารีนจนกระทั่งวันหนึ่งมีรถได้
ครับ
บางคนอยากมีบ้านก็ลุกขึ้นมาสู้ชีวิตตั้งใจทำมาหากินจนมีบ้านได้นะคะเพราะฉะนั้นกิเลสไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเสมอไปถ้าเผื่อเราควบคุมมันได้
ครับในขณะเดียวกันก็ให้ข้อคิดด้วยว่าถ้าเป็นคนที่มีกิเลสเยอะหน่อย
ค่ะ
อาจจะต้องเป็นคนขยันหาเงินให้เก่งหน่อยใช่ไหมคุณหมอ
ถูกต้องค่ะ ตอนนี้ตอบตัวเองนะคะว่าถ้ายังมีกิเลสต้องตั้งใจทำงานต้องขยันทำงานค่ะ
ครับ ครับ เพราะมิฉะนั้นแล้วเราเราจะกลายเป็นคนที่ขี้เกียจหาเงินแต่ขยันจ่ายเติจ่ายเงิน
ซึ่งเราจะไปไม่รอดค่ะ
<laughs> ครับ ในขณะในขณะเดียวกันเนี่ยฮะท่านที่ที่ที่ถามมาเอ็ดไม่แน่ใจว่าการการจัดสรรการช้อปปิ้งเนี่ยความจริงเราควรมีการตั้งงบให้ให้ตัวเองไว้ด้วยไหมครับคุณหมอว่า
มันมีทั้งเรื่องตั้งงบว่าเราควรจะใช้เงินไม่เกินเท่าไหร่
อ่า ครับ
และของบางอย่างถึงแม้จะอยู่ในงบอ่ะก็อาจจะไม่จำเป็นแล้วนะ
อ่าครับ
ถ้าเรามีมากมากเกินไปแล้วอ่ะอย่างเงี้ยนะคะอย่างวันนี้ลูกสาวจะบอกว่าลึกๆในใจเป็นคนชอบนาฬิกา
ครับ ครับ
นะคะลูกสาวบอกว่าแม่แม่ก็มีเวลาอยู่เท่านี้แม่จะซื้อทำไมอีกพอฟังแล้วก็คิดได้นะคะตรงนี้ก็ก็เหมือนเหมือนกับว่ามันจะเป็นอะไรที่ในงบหนึ่งต้องอยู่ในงบอย่างที่อาจารย์เอ็ดว่าสองเนี่ยในงบนั้นน่ะควรจะซื้ออะไรที่เหมาะสมนะคะ
เออ ครับ ตั้งอยู่ในงบครับ ครับ ครับแล้วเราก็จะจัดสรรได้มันเหมือนกับว่าเรามีงบประมาณของเราไว้แล้วแต่เรามาดูว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นอีกทีหนึ่งนะฮะ
ค่ะแล้วก็อย่าให้กิเลสมันฟุ่มเฟือยซะจนกระทั่งมันเกินกำลังของเราค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้ได้คำตอบดีๆจากคุณหมอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครั้งหน้าเราจะมีอะไรมาฝากท่านผู้ชมอีกต้องคอยติดตามชมกันวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมพร้อมทั้งคุณหมอต้อยต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ